สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาที่แอปนี้กันหน่อยนะคะสำหรับ Lucky Miner เป็นแอปที่ปลูกผักปลูกหญ้าเนี่ยแล้วก็เอาผักเอาหญ้าไปขายแล้วก็สะสมเงินถอนเข้า True Money Wallet เดี๋ยววันนี้จะถอนให้ดูนะคะว่าการถอนเงินของแอปนี้มันถอนกันยังไง ใครอยากเล่นสามารถกดสมัครได้ที่ลิงก์ที่ใต้คลิป หรือสามารถดาวน์โหลดแอปได้ที่ลิงก์ที่ใต้คลิป แอปนี้ได้เฉพาะ Android เท่านั้น ใครใช้ iOS อยู่ไม่สามารถทำได้ การหาคะแนนหรือการ ที่จะได้ธนบัตร การที่เราจะได้มาซึ่งธนบัตรก็คือตามนี้ เนี่ย ก่อนที่เราจะปลูกอะไรนะ ให้เรามาดูออเดอร์ตรงนี้ก่อนว่า target หรือเป้าหมายของเขาคืออะไร อย่างอันเนี้ยเขาอยากได้มะเขือไม่ใช่มะเขือสิ มันฝรั่ง นี่เราก็กดปลูกมันฝรั่งเข้าไป เขาอยากได้อันไหนเราก็กดปลูกอันนั้น นี่ตามนี้ ส่วนอันนี้ไม่ว่าจะเป็นศัตรูพืช ไม่ว่าจะเป็นวัชพืช เราจะต้องทำการกดดูโฆษณาตรงนี้เพื่อที่จะไล่เข้าไป เนี่ยตรงเนี้ย กดดูโฆษณาตรงนี้เพื่อที่จะไล่เข้าไปแล้วเราก็เก็บผลผลิตเนี่ยประมาณนี้นะ ลองเล่นดูได้ ส่วนการถอนเงินในการถอนเงินของแอปนี้ถอนเริ่มต้นอยู่ที่ 10 บาท เดี๋ยววันนี้จะถอนให้ดูนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับการถอนในแต่ละเลเวล ยิ่งเราเลเวลสูงเท่าไหร่ โอกาสที่เราจะถอนได้เงินเพิ่มมากขึ้นมันก็มี แต่ตอนนี้ของนุชอยู่ที่เลเวล1เดี๋ยวนุชจะถอนยอดอยู่ที่ 42 บาท 62 สตางค์ ในการถอนก็คือให้เรากดตรงนี้ที่เขียนว่าถอนเงิน หลังจากนั้นให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรา ใครใช้เบอร์อะไรอยู่ก็ใส่ให้มันครบ เสร็จแล้วกดที่คำว่า send ด้านล่างนะคะ พอเรากด send เสร็จเดี๋ยวเขาใช้เราดูโฆษณาหนึ่งอัน เขาก็จะขึ้นว่าส่งคำขอถอนเงินแล้วโปรดอดใจรอ อันนี้ยอดของเราเป็น0แล้วตรงนี้เป็นบันทึก สถานะคือรอการดำเนินการ ประมาณนี้ อันนี้คือการถอน ถ้าเป็น แอปที่ เขาเรียกอะไร ถ้าเป็นแอปก่อนหน้านู้นนะ คล้ายๆก่อนหน้านู้นที่นุชเอามาลงให้อ่ะ คือมันรอไม่นานไง แต่ว่าอันนี้นุชไม่แน่ใจว่ามันรอนานแค่ไหน เอาเป็นว่าระหว่างตัดตอนนี้ถ้ามียอดเข้าเดี๋ยวจะแปะไว้ให้ข้างๆ แต่ถ้าไม่มีเดี๋ยวคลิปหน้าละกัน เดี๋ยวจะมาทำคลิปอัปเดตให้นะคะสำหรับคนที่อยากเห็นยอดเงินว่ามันได้จริงไหม แต่ถ้าใครที่เล่นแอปนี้อยู่แล้ว แล้วก็มันถอนได้ หรือถอนได้เท่าไหร่แล้วก็สามารถเม้นมาพูดคุยกันที่ใต้คลิปได้นะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับการถอนเงินของ Lucky Miner ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ กลับค่ะ